วันนี้เราจะพามาชมการติดตั้งหลังคา APVC ตราเบสเซอร์ ที่โรงเรียนเลิร์นสาธิตพัฒนา เลือกใช้หลังคาสีขาวรุ่นลอนสูงระยะแป 80-100 เซนติเมตรเพื่อมุงเป็นหลังคาโรงอาหาร นี่คือภาพการจัดส่งหลังคา APVC ตราเบสเซอร์ หลังคาของเรามีฉนวนกันร้อนในตัวทางโรงเรียนไม่ต้องติดฉนวนกันร้อนเพิ่ม และหลังคาสีขาวของเราสะสมความร้อนได้น้อยที่สุด สะสมน้อยกว่าเมทัลชีตถึง 150 เท่า เมื่อติดตั้งอุณหภูมิก็เย็นขึ้นทันที 6-8 องศา จึงทำให้ทางโรงเรียนประหยัดไฟได้มาก ลดภาระการทำงานเครื่องปรับอากาศโรงอาหารของโรงเรียน ที่สำคัญฝนตกเสียงไม่ดังไม่รบกวนการเรียนการสอนของนักเรียนกับคุณครู นี่คือภาพหลังการติดตั้ง ด้วยคุณสมบัติของหลังคา APVC ทั้งเย็นกว่าเงียบกว่าไร้สนิมทนสารเคมี จึงเหมาะมากกับอาคารสำนักงานโรงเรียนออฟฟิศหรือแม้แต่บ้านพักอาศัย หากลูกค้าท่านใดสนใจหลังคา APVC ตราเบสเซอร์ สามารถติดต่อเราได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นให้นี้ทางเรามีทีมช่างพร้อมทีมวิศวกรให้คำแนะนำขอบคุณครับ